เกษตรเขาเกษตรเรา สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารแก้วใจมาญี่ปุ่นคิดถึงอาหารไทยต้องมาที่ร้านแก้วใจมีเมนูให้เลือกกว่า100รายการเชฟสั่งตรงจากเมืองไทยต้นตำรับอาหารไทยแท้ บรรยากาศแบบไทยๆบริการเป็นกันเองอย่าลืมนะครับคิดถึงอาหารไทยแวะมาได้ที่ร้านแก้วใจทั้ง3สาขา สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องการนำเข้าผลไม้ไทยนะครับซึ่งตลาดความต้องการของผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นนั้นมีความต้องการผลไม้ไทยหลากหลายชนิดนะครับเช่นมังคุด มะม่วงนะครับ สับปะรดและที่สำคัญที่สุดก็คือกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมนั้นมีความต้องการถึง 8,000 ตันต่อปีนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นไทยเราเองก็ยังไม่สามารถส่งไปได้ตามเป้าหมายที่ ตลาดของผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นต้องการครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับของเกษตรกรไทยที่จะส่งกล้วยหอมไปยังประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับกล้วยหอมเป็นพืชเศรษฐกิจ พืชหนึ่งนะครับจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการส่งออกกล้วยหอมไปต่างประเทศนะครับรวมถึงวันนี้ต้องยอมรับว่ากล้วยหอมทองเป็นพืชที่ มีความต้องการสูงนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในประเทศญี่ปุ่นปีหนึ่งเราได้โควต้านะครับในการส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นประมาณ 8,000 ตันซึ่ง ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับภาษีเป็นศูนย์นะครับแต่เราส่งได้เพียงแค่ประมาณ 3,000 กว่าตันนะครับเรายังมีโควต้าเหลืออีกประมาณ 5-6,000 ตันซึ่งสามารถส่งไปยังญี่ปุ่นได้แล้วเป็นประเทศที่ มีการบริโภคกล้วยหอมมากและมีความต้องการสูงนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่มีศักยภาพนะครับในการปลูกกล้วยนะครับแล้วก็มีองค์ความรู้อยู่บ้างนะครับก็ลองพิจารณาปลูกกล้วยนะครับให้ มีคุณภาพมาตรฐานนะครับซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าท่านมีตลาดแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดในประเทศท่านก็มีอยู่แล้วนะครับตามห้างร้าน ตามโรงแรมต่างๆก็มีการซื้อกล้วยหอมนะครับไปเสิร์ฟ คนไปเสิร์ฟ แขกที่มาใช้บริการนะครับขณะเดียวกันถ้าท่านสามารถพัฒนายกระดับคุณภาพนะครับขึ้นทะเบียนเป็นผู้ส่งออกนะครับที่พร้อมที่จะส่งออกไปต่างประเทศวันนี้ท่านก็มีตลาดรองรับไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นอย่างที่ผมเรียนไปแล้วหรือว่าจะเป็นประเทศอื่นๆจีนนะครับฮ่องกงนะครับสิงคโปร์นะครับแล้วก็ประเทศใน ยุโรปนะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดด้านหนึ่งนะครับกล้วยหอมเราต้องยอมรับเราเป็นกล้วยหอมที่เปลือกค่อนข้างบางถ้าเปรียบเทียบกับกล้วยหอมของประเทศอื่นๆอย่างเช่นพวกประเทศในแถบละตินอเมริกานะครับเขาจะเปลือกหนาซึ่งมันจะเก็บได้ยาวนานกว่าเราแต่วันนี้เข้าใจว่าเรามีเทคโนโลยีที่หลากหลายนะครับซึ่งท่านสามารถติดต่อองค์ความรู้ได้จากกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเรียนรู้การปลูกกล้วยหอมนะครับให้มีลักษณะที่ปลูกแล้วสามารถเก็บได้ยาวนานขึ้นนะครับซึ่งท่านก็จะมีโอกาสในการส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมฝากกล้วยหอมเป็น พืชอีกตัวหนึ่งที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถนำเงินตราเข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องเกษตรกรอย่างท่านๆได้นะครับ แต่ท่านต้องดูว่าพื้นที่ของท่านเหมาะสมท่านต้องดูว่าท่านมีน้ำเพียงพอในการปลูกท่านต้องมีเทคโนโลยีหรือมีองค์ความรู้ที่เหมาะสมก็จะช่วยท่านในการผลิตเป็นผู้ผลิตกล้วยหอมที่มีคุณภาพและมาตรฐานแล้วก็นำเงินตราเข้าสู่กระเป๋าท่านได้ครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากกล้วยหอมแล้วนะครับก็ยังมีผลไม้อื่นๆที่เราสามารถส่งไปได้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์น้ำดอกไม้เป็นที่นิยมมากนะครับมีเรื่องของส้มโอนะครับพันธุ์ทองดีก็เริ่มเป็นที่นิยมเอาไปใช้เป็น ประกอบอาหารบ้างนะครับคนญี่ปุ่นชอบทานผลไม้ไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะม่วงส้มโอแล้วก็กล้วยหอมนะครับส่วนผลไม้อื่นๆขณะนี้เนี่ยเราก็ยังมีหลายตัวที่เราอยู่ระหว่างการเจรจากับประเทศญี่ปุ่นที่จะขอเปิดตลาดเพิ่มเติมนะครับซึ่งคนญี่ปุ่นเป็นคนที่นิยมบริโภคผลไม้ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับซึ่งมีผลไม้ไทยหลายชนิดที่น่าจะส่งออกไปได้เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ6ชนิดแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตก็จะมีตัวใหม่ๆเข้าไปได้มากขึ้นครับ
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารแก้วใจมาญี่ปุ่นคิดถึงอาหารไทยต้องมาที่ร้านแก้วใจมีเมนูให้เลือกกว่า100รายการเชฟสั่งตรงจากเมืองไทยต้นตำรับอาหารไทยแท้ บรรยากาศแบบไทยๆบริการเป็นกันเองอย่าลืมนะครับคิดถึงอาหารไทยแวะมาได้ที่ร้านแก้วใจทั้ง3สาขา เกษตรเขาเกษตรเรา